สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ นี่ อันนี้เป็นของฝากจาก Nepal ทำมาจากหินอะไรก็ไม่รู้แหละ มีคนแอบไปเที่ยว Nepal มา กระเป๋า handmade สบู่ จากฮิมาลายา อันนี้เป็น yak milk ตัวใหญ่ๆที่ขนเหมือน ตัวเหมือนควาย ขนหนาๆที่อยู่ประเทศแบบทางหนาวๆอะไรเงี้ย ดมก่อน หอมดี อันนี้ก็เป็นชาทั้งหลายแหล่ อันนี้ก็เป็นปฏิทินนะปฏิทิน mini calendar ปฏิทินของ Nepal นี่ราคาแค่หนึ่งอะไรอะ 1.5 รูปี ไม่แพงนะ ไม่รู้แพงไม่แพง ไม่รู้เงินเขายังไง แต่สวย เอเวอเรสต์ แค่นี้แหละ ชอบกระเป๋า ตัวสวยน่ารักดี ไซส์อะ คิดว่าไซส์ใส่โทรศัพท์ไม่ได้ใหญ่ โทรศัพท์ใหญ่ไปนี่ ใส่เศษเหรียญใส่อะไร โอเค อ๋อนี่เป็นคุกกี้ คิดว่าถั่ว คุกกี้ที่ทำมาจากถั่ว นี่ butter cookie shellnut มะม่วงหิมพานต์มะเมี่ยง อัลมอนด์ โอเค โอเค แค่นี้ ขอบคุณค่ะ Thanks for watching นะ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย มาสลามา บ๊ายบาย